มื้อนี้ยายอาลีก็สิพามาเบิ่งสวนหน้าบ้านคือเก่าล่ะจ้า นี่ต้นบักนาว บักนาวนี่กำลังจ่อหน่วยจ่อดอกหล่นแล้ว แต่ว่ากำลังสิจับแล้วจ้ากำลังจ่อหน่วยจ่อหยังอยู่ต้นอยู่หน้าบ้านนี่แหละจ้ากำลังเป็นหน่วย อืม เบิ่งเจ้าของเพิ่นดูน่ะผู้เฝ้าดูบัดนี้ เออ เพิ่นมาจั่งใดล่ะสิแม่นมีหมู่หลายอยู่เดะนี่เห็นฮอดยอดใบกินยอดนั่นด้วนออกเลย เออ มาจั่งใดล่ะคุณน้องจ๋าเป็นเจ้าของ แม่ก็เลยเป็นเจ้าของเฝ้าสวนให้เฝ้าต้นบักนาวแหมจ้าเฝ้าต้นบักนาว อืม อันนี้ก็ต้นมะยมอยู่หน้าบ้านจ้ะต้นมะยม อืม กำลังเป็นหน่วยบ่ทันได้มีน้ำง่ายดอกจ้าสิเดือนสองเดือนพู้นตั่วจั่งค่อยสิได้กินเนาะต้นนี้นะ กินต้นอื่นไปก่อนพอได้กินอยู่ดอกบักนาวมันหลายต้นจ้า เนี่ยก็บักเขือ บักเขือคืนบักเขือเปราะจ้าบักเขือ แล้วมันก็เก็บหน่วยอ่อนไปกินกับป่นกับแจ่ว หลายต้นอยู่จ้าหลายต้น ค่ะ อันนี้ก็ดอกไม้ยามยายไปวัด ก่อนสิออกไปก็แวะเอามาเอาอยู่นี่ล่ะจ้านี่ก็ประตู อืมย่างออกไปนี่ก็ไปวัดจ้ามีดอกไม้จ้าแดดอ่อนแล้วก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งซั้นตั่วล่ะบัดนี้ แต่ก่อนมันร้อน เที่ยงก็บ่ออกมาแล้ว ต้นบักกูดบักนาว อันนี้ต้นบักกูด เอาออกไว้ใหม่จ้ะใกล้สิใหญ่แล้ว เจ้าของเขาก็มาเฝ้าคือกันล่ะจ้ะนี่ อืม นี่บักเขือพวง บักแข้งบ้านเราจ้ะบักแข้ง บักเขือพวงบักแข้งกำลังดก ผู้ใดสิเฮ็ดแจ่วกะปิ ลวกกินกับแจ่ว มาเอาเด้อ มันหลายอยู่เดะ มันดกบักเขือพวงจ้ะกำลังขึ้นดอกขึ้นหน่วยอีกเยอะกินบ่ทันดอกมันสิแก่มาเด้อมาเด้อพากันมาแวะเก็บเอาเด้อ ผู้ใดอยากก็แวะมาบ่ได้เรียกบุคคลบ่ได้เอิ้นผู้ใดผู้หนึ่งกินได้นำกันสวนยาย บ่ได้เป็นหยังอันนี้บักเขือพวงจ้าบักเขือพวง จ้าดกอยู่ดกอยู่แต่ลำพังแต่สิกิน มีอยู่ดอกจ้า มื้อวานนี้ไปทุ่ง มื้อนี้ก็เลยเบิ่งอยู่บ้านอยู่เรือนซั้นดอก ว่ามันเป็นหน่วยไปบัดนี้มันดก ดกอยู่จ้าดกอยู่ กินบ่ทันดอกฮอดสองต้นล่ะ จ้า ส่ำนี้ล่ะสิได้เก็บแล้วเดะจ้าบาดนี้